พะยอมลืมนา เช้านี้พี่กิวิหมอต้นไม้ ขอพามาเดินป่ากราวดิ้งกับธรรมชาติ พิธีกรรมเล็กๆ ที่พี่ทำเป็นประจำ สูดลมหายใจเข้าปอดให้เต็มๆ ก้าวย่างไปอย่างตื่นรู้ อยู่ดีๆ ตาก็ไปสะดุดกับ ต้นพะยอม ต้นใหญ่ ลำสูงละลิ่ว พี่ถึงกับอุทานในใจ ปาดที่โธ พะยอมลืมนา <laughs> เพราะต้นพะยอมเขามักอยู่ตามคันนาตามไร่ แต่นี่มาโผล่กลางป่าดง <laughs> ดูแล้วสูงใหญ่สง่ามาก พะยอมจัดเป็นไม้เนื้อแข็ง ลำต้นตรง ผิวเปลือกละเอียด สีดำน้ำตาลเทา ถ้ามองเผินๆ เหมือนไม้ทั่วๆไป แต่ถ้ามองลึกเข้าไป นี่คือไม้มีค่าไม่น้อย เนื้อไม้เหนียวแข็งแรง นิยมนำมาทำบ้าน ทำเฟอร์นิเจอร์ เพราะทนทานต่อปลวกมอด ดอกพะยอมบานในช่วงฤดูหนาว ไปจนถึงต้นร้อน กลิ่นหอมอ่อนๆ ลอยตามลม ยิ่งถ้าได้ยืนใต้ต้นพะยอมวันที่ดอกสะพรั่ง จะรู้เลย นี่ละไม้หอมของแท้ ส่วนเปลือกและยาง คนโบราณใช้ฝาดสมานแผล เป็นยาแก้ท้องเสีย บำรุงร่างกาย แก้บวม แก้ฟกช้ำ แต่อย่าชะล่าใจ เวลายืนพิงลำต้นพะยอม ระวังให้ดี เปลือกไม้เป็นที่ซุกซ่อนของหนอนขนปุยพิษ ฮ่าฮ่า ถ้าเผลอโดนเข้าไปแล้วก็ คันแสบระบมไปทั้งวันเลยทีเดียว ฮ่าฮ่า พี่กิวิหมอต้นไม้ยืนมองเขาอยู่อย่างชื่นชม ต้นไม้ที่หยัดยืนมานานนับสิบปี กร้านดิน ชูยอดพุ่ง สู้ฟ้า ไม่ว่าจะอยู่ในนาหรือในป่าลึก เขาก็ยังสูงสง่าด้วยจิตวิญญาณเดียวกัน บางทีเราอาจไม่ต้องไปหาสถานที่เลิศหรูอะไร แค่เดินเข้าป่าริมทาง มองไม้ มองใบ มองความงามตามธรรมชาติ หัวใจก็ชื่นบานแล้ว พะยอม ไม้ยืนต้นผู้หยัดยืนด้วยศักดิ์ศรี เงียบงามแต่แกร่งกร้าว ทนแดด ทนฝน ยืนสง่า ไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนไปเพียงใด ธรรมชาติเขาเกื้อกูลให้เราตื่นรู้เสมอ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวธรรมชาติแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องกิวิหมอต้นไม้ เอาไว้ด้วยนะครับ พี่จะพาไปดูต้นไม้ใบหญ้า ไม้หอม ไม้มงคล ทุกมุมธรรมชาติที่เราอาจมองข้ามไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ธรรมชาติคือพลังชีวิต พี่กิวิหมอต้นไม้ สวัสดีครับ